สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง fullmag นะครับ ไม่ได้ขายอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนนะครับ ไม่ต้อง สอบถามผมว่าขายไหมขายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาต เรียนเพื่อนๆนะครับว่าห้ามถามราคาแล้วก็ร้านที่ซื้อมานะครับ สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าถ้าเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ ที่เป็นชาวปืนก็มักจะเข้าใจนะครับว่าคืออะไรนะครับ ผม ได้ไปวังบูรพามาเมื่อสัก ต้นต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ซื้อสิ่งของที่ตัวเอง จำเป็นจะต้องมีใช้นะครับ อย่างเช่นกระสุนปืนที่ผมได้รับอนุญาตนะครับ ก็ซื้อกลับมานะครับ แต่หลายท่านที่เคยไปซื้อกระสุนที่วังบูรพาก็จะเข้าใจนะครับ ว่าเมื่อกระสุน ที่ออกจากร้านนะครับเขาจะทำเป็นแพ็กเกจลักษณะอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็เจ้ากระสุนที่ผมซื้อกลับมา ใช้กับปืนตัวเองที่ได้รับอนุญาตนะครับ คือกระสุนอะไรก็เดี๋ยวไปดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้มีดคมจังเลยนะฮะ คมจังเลยนะครับ ตอนซื้อก็ดูแล้วครับดูดูจังหวะเขาเขาแพ็กเกจเลยนะฮะเขาแพ็กเกจใส่ถุงให้พร้อมนะฮะก็เมื่อดูเสร็จแล้วก็มาดูที่บ้านแกะดูที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกระสุนที่ผมซื้อมานะครับ ก็คือกระสุน เก้า มอมอ นะครับ ยี่ห้อ cbc นะครับ จัดว่าของแปลกนะครับ เพราะผมมันเดิมๆเหมือนชาวบ้านเขาผมไม่ค่อยชอบนะชอบของแปลกนะครับ กระสุน cbc นะครับ เมื่อเราไปสืบค้นข้อมูลแล้วนะครับ cbc ก็เป็นกระสุนอยู่ในเครือของประเทศบราซิลนะครับ ก็เป็นเครือใหญ่นะครับ ก็กระสุนแม็กเทคกล่องสีน้ำเงินที่เราเคยเห็นกันนะครับ ตามวังบูรพานะครับ ก็อยู่ในเครือของ cbc เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ c e l e r m e l o d นะครับ หรือ เอส เอ็ม บี นะครับ กล่องสีเทาดำเทาดำๆนะฮะ นั่นก็เป็นเครือของ cbc นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของที่ ที่หลังจากที่ขายกิจการให้กับ cbc แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล่องแดงน้ำเงินแดงอะไรเก่าๆนั่นจะเป็นของเช็คดั้งเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล่องเทาๆดำๆนั้นจะเป็นของ cbc ซื้อกิจการไปแล้วนะครับ แล้วก็เจ้ากระสุน cbc นะครับก็ หน้าตาเป็นกระสุน ยังไงนะฮะทำไมไม่เหมือนกับไม่บอกว่าเป็นพาราเบลัมนะครับ ก็ระบุว่าเป็น เก้า เอ็ม หนึ่ง นะครับ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตรลูเกอร์นะครับ ข้างกล่องก็ระบุนะครับว่าเป็น เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตรลูเกอร์นะครับ เก้า เอ็ม หนึ่ง คืออะไรผมไม่ทราบจริงๆนะครับ เอฟ เอ็ม เจ หนึ่งร้อยสิบห้า เกรนนะครับ แล้วก็ ล็อตปีผลิตค่อนข้างชัดเจนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ชัดเจนเลยนะฮะ ที่ซื้อก็เพราะว่ามันมันใหม่นี่นะฮะ ผมผมมองเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า แม็กเทค นั้นก็กล่องสีน้ำเงินก็ก็ใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ปีผลิตมันผลิตปีอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกระสุน cbc ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันมันใหม่จริงไหมนะฮะ ผมว่าเป็นกระสุนที่ผมว่ามีมาตรฐานดีนะฮะ กระสุนนอกเป็นกระสุนที่มีมาตรฐานนะครับ มาในกล่องคล้ายๆกล่องบูเลตบ้านเราเอ้ยอะไรเอ่ย โอ้ มีมาที่ด้วยนะฮะ อะไรเอ่ยเอา ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วฮะมีแค่นี้แหละฮะ กระสุน cbc นะครับ เป็นร้อยสิบห้าเกรนนะครับ ร้อยสิบห้าเกรนนะครับหัวก็จะเรียวๆแหลมๆนะครับตามสไตล์ของกระสุน เอฟ เอ็ม เจ หนึ่งร้อยสิบห้าเกรนนะครับ ที่จานท้ายก็ ระบุไว้ cbc นะครับแล้วก็ระบุล็อตปีที่ผลิต ยี่สิบเอ็ด นะฮะ แสดงว่าเป็นกระสุนใหม่ๆเลยนะครับ นะฮะ กระสุนนอกถ้าเราได้ใหม่ๆเลยนะครับมันก็น่าเก็บนะฮะน่าใช้นะครับเพราะว่ามันได้ความสดใหม่นะครับ สดใหม่พอๆกับกระสุนไทยนะครับแต่เราได้ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมมาตรฐานเท่าของนอกนะครับ cbc นั้นรับผิดชอบในเรื่องของกระสุนปืนให้กับระดับกองทัพนาโต้นะครับ หน้าตัดลำกล้องเล็กๆขนาดเล็กๆนะครับไล่ตั้งแต่ เจ็ดจุดหกสอง ลงมานะครับก็คือเป็นพวกปืนกล เอ็ม หกสิบ นะครับ แล้วก็ ห้าจุดห้าหก พวกนี้นะฮะ ห้าจุดห้าหก ก็พวก ปืนเล็กยาวแบบ เอ็ม สิบหก อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ด้วยนะครับก็คือผลิตกระสุนป้อนให้กับนาโต้นะครับในเครือนาโต้นะครับก็คือกระสุนตัดเล็กลงมานะครับ ก็ในอะไรตามที่บอกนะครับก็เป็นพวก เจ็ดจุดหกสอง ลงมานะครับ ห้าจุดห้าหก นะครับแล้วก็ เก้า มม นะครับ นะฮะก็กองทัพนาโต้ใช้กระสุน เก้า มม เป็นหลักนะครับก็ cbc ก็ผลิตป้อนให้กับกองทัพนาโต้นะครับ แต่อันนี้ไม่น่าใช่กับกระสุนของนาโต้นะฮะก็คงจะเป็นกระสุนแบบกระสุนพาณิชย์ของ cbc นะครับ ก็ถือว่า ผมว่ากำลังใช้ดีนะฮะ ราคาราคาก็ ไม่แพงไม่ถูกนะฮะก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆเป็นภาษาบราซิลนะครับ นะ เป็นที่อยู่บราซิลนะครับ Made in Brazil ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น รหัสกระสุนนะครับเป็น เอฟ เอ็ม เจ หนึ่งร้อยสิบห้า เกณฑ์นะครับ เดือนผลิตนะครับปีผลิตนะครับ ก็ล้นๆประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะก็มีบาร์โค้ดที่ตัวกล่องนะครับ ก็ถือว่า เป็นกระสุนที่น่าใช้นะ ก็ลองใช้ดูนะครับ ลองใช้ดูนะฮะถ้าเกิดใช้ดีไม่ดียังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนๆด้วยนะมันใช้ดีหรือเปล่านะฮะ เอาละ cbc นะครับ สำหรับของที่ซื้อกลับมาจากวังบูรพาก็มีรายการนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ส่วนดีไม่ดียังไงก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะใช้ไม่ดีเท่ากระสุนไทยหรือกระสุนนอกยี่ห้ออื่นก็ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอความกรุณานะครับไม่สอบถามเรื่องราคาและก็แหล่งที่มานะครับว่าซื้อมาจากร้านใดราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คลิปหน้าจะมีอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ